I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty.
ฮัลโหลทุกคน welcome back my channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา make up กันนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเราจะออกไปข้างนอกกันนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูไปด้วยกันนะคะ ว่า makeup ที่เราจะมาสอนเพื่อนๆในวันนี้จะเป็นลุคไหน เป็นยังไง feel ไหนนั่นเองนะคะ จะบอกเลยว่าเป็นลุคที่เหมาะกับช่วงนี้มาก คือมันก็เหมาะกับทุกช่วงแหละเนาะ เพราะว่าประเทศไทยเรามีช่วงนี้แบบช่วงเดียวนั่นเองนะคะ ก็คือช่วงแบบความแบบร้อนนั่นเองนะคะ และรอบนี้นะคะตาลก็จะมาสอนเพื่อนๆในลุคสายฝอนั่นเอง ซึ่งลุคในวันนี้เนี่ยจะมีความแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ มีความแบบเขาเรียกว่าไง summer ช้ำใจกระกระหน่อยแบบสายฝอเลยอะทุกคน แล้วก็จะมีความตาเฉียวๆนิดนึงนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการสอนเพื่อนๆแต่งนะคะ เราอยากจะแบบมาอวดมาเขาเรียกว่าไงมาแชร์ เพื่อนๆหน่อยนะว่าตาลได้ทำการถอดเหล็กแล้วนะทุกคนดิ คือแบบเราได้ถอดเหล็กแล้วอะทุกคนหลังจากที่เราทำการเขาเรียกว่าไงจัดฟันมานะคะ เป็นระยะเวลาสองปีนั่นเองนะคะ เราได้ทำการถอดออกเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วดู แล้วไม่ใช่เลยนะ คือตอนเนี้ยเราอะรอรีนะคะ เพราะว่าต้องเวลาเพื่อนๆทำรีเนาะต้องรอประมาณเจ็ดวันใช่ไหมถึงสิบสี่วันเพื่อที่จะได้รีมาใส่นะคะ ตอนนี้ก็คือตาลก็พยายามแบบว่า พูดและอาจจะมีการเกร็งๆนิดหน่อยเนาะเพราะเห็นคุณหมอบอกว่าห้ามแบบพยายามให้ไม่กินของเหนียวของแข็ง แล้วก็พยายามไม่เอาลิ้นไปโดนฟันไปดันฟันนะคะ มันอาจจะทำให้มีการคลาดเคลื่อนเยอะอะไรไม่รู้ถ้าเราจำไม่ผิดนะมันประมาณนั้นนั่นเองนะคะ เราก็เลยพยายามแบบว่าพูดและเก่งหน่อยนะ มันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงเวลาพูดนะ เพราะว่าปกติเราก็ดูพูดแปลกๆอยู่แล้ว พอมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูแปลกขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ คือเราดีใจมากที่ได้เอาเหล็กออกแล้ว เพราะรู้สึกว่าพอเอาเหล็กออกอ่ะ คือมันปากตรงเนื้อของเรา มันไม่ได้พยับ น่าเกลียดอะ <laughs> เราก็เลยชอบมากที่ได้ทำการถอดเหล็กออกนั่นเองนะคะ แล้วก็ นั่นแหละคือ happy เอาจริงๆก็คือ happy ที่ได้ถอดเหล็กออก ก็เลยอยากจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ ตาลจะทำการแต่งที่ตาของเราก่อนเนาะ ซึ่งเราเนี่ยมีการลง primer นะคะ ไปที่หน้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มแรกเลยนะคะ เราจะใช้เป็นลิปสติกนะคะ ทาลงไปที่หน้าของเรา เอ้ยไม่ใช่หน้า ไปที่ตาของเรานั่นเองนะคะ เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์สองศูนย์สี่ Summer นั่นเองนะคะ นี่ ไม่แน่ใจรุ่นนี้ยังมีขายไหมนะ แต่ว่าสีมันก็จะมีความแบบส้มๆ ตุ่นๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นแบบว่า <laughs> ในส่วนของรอยส่งรอยสิวที่หน้าเราหน่อยนะทุกคน เรามาเริ่มทำในส่วนของการแต่งตาก่อนเลยละกัน แล้วก็ใช้นิ้วของเรานะคะ เกลี่ยๆลงไปเลย ต่อไปนะคะเราก็จะทำการลง glitter นะคะ ซึ่ง glitter ที่เราจะใช้เนี่ยนะทุกคน ขอดูก่อน อ่ะ เราจะใช้เป็นตลับนี้นะคะของ ซี ซี นะ ถ้าเราอ่านไม่ผิด นั่นแหละนะทุกคน ตลับน้องก็จะประมาณนี้นะคะ สีข้างในก็จะเป็นโทนแบบ warm ๆอะไรอย่างนี้นะทุกคนนี่ ซึ่งเราจะใช้นะคะเป็น glitter นะคะ ช่องนี้นะ จะมีความทองทองหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะในการ ปัดๆเกลี่ยๆลงไป จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นตลับนี้นะ นี่น้ำตาล แล้วเราก็จะมาคัดเบ้าเนาะโดยการใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ในการคัดนั่นเองนะทุกคน คัดไป แล้วก็ทาลงไปข้างล่างนะคะ ทารอบๆลงไป ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็จะใช้ตัวตลับ โอ ดี บี โอ เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นช่องสีน้ำตาลนะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหมนะ ทำการ กรีด อายไลเนอร์นะคะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนเป็น guideline เฉยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแบบว่าอายไลเนอร์มากรีดทับอีกทีนะ ซึ่งรอบนี้เราจะทำให้มีความแบบ foxy eye หน่อยนั่นเองนะคะ ก็ไม่หน่อยอะพอตัว โดยให้เพื่อนๆนะคะ เฉียงอันเนี้ยออกมานะคะ จากตรงตัวพับตาเนี่ย มันจะมีตรงพับตาของเราใช่ไหม ให้เราเฉียงออกไป นิดนึง แปะไว้ก่อนอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการ ให้คมขึ้น มันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ยหางตามันก็จะมีความยาวขึ้นนะทุกคนเนี่ย แล้วเราก็จะทำการปาด ให้เป็นทรง เข้าไปนะคะ ให้ชิดขอบมากที่สุด ตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของส่วนบนแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาส่วนล่างกันเนาะ ซึ่งส่วนล่างนะคะ ตาลก็จะทำการกรีดไปตาม ตานะคะ ตาล่างเนี่ยเราว่าแบบมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะทุกคน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องแบบมีการช่วยดึงๆออกมาหน่อย มันจะมีการเปิดหัวตานิดนึงนะทุกคน ต่อไปนะคะ หลังจากที่ทำข้างล่างข้างบนเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราก็จะทำการวาดตรงหัวตาเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำเฉียงๆนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูมีความแบบ เฉียวๆเพิ่มขึ้นนะทุกคน ต่อไปนะคะ ตาลก็จะทำการกรีดอายไลเนอร์นะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นของรากานั่นเองนะคะ เขาจะมีทั้งหัวสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเนาะ เราจะใช้นะคะเป็นหัวสีดำในการกรีดอายไลเนอร์รอบนี้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในส่วนของตาเนาะเราได้มีการทำวาดไว้นะคะ ที่เป็นแบบเป็นผงไปเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรากรีดเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการทำหน่อยนะทุกคน ก็จะมาเริ่มกรีดกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ตัว สีน้ำตาลนะคะอายแชโดว์เนาะมาทำการวาดชั้นตานะคะ ให้เพื่อนๆดูจากตรงเนี่ยมันจะมีชั้น หนังตาของเราใช่ไหมให้วาดจากตรงนั้นนะ แล้วก็ให้วาดไล่ออกไป เราก็จะทำการนะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ตัวมาสคาร่านะคะน้ำตาลจะใช้เป็นของ Pink Fat นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นสีดำนะทุกคน นี่ หัวเขาจะมีความพุ่มใหญ่ๆหน่อยนะคะแล้วก็เวลาปัดไปเนี่ยมันจะ ทำให้แบบ มีความยาวหนาขึ้นด้วยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นส่วนของขนตาล่างนะคะ เราก็จะทำการปัด แล้วก็ปัดเหวี่ยงออกมาทางข้างนอกนะทุกคน ให้ทุกคนเวลาปัดอะปัดลงใช่ไหมแล้วก็เหวี่ยงออกมาข้างนอกดูนะ ประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปทำข้างนี้กันนะคะ ไปนะคะเราก็จะใช้แปรงหัวตัดตัวเดิมที่เราใช้ไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อมาทำวาด dolly eye ด้านล่างนะทุกคน แล้วก็วาดลงไป ต่อไปนะคะเราก็จะมาเพิ่มเติมนิดนึงเนาะโดยจะใช้เป็น อายไลเนอร์นะคะสีน้ำตาลของลากาเนาะมาเขียนที่หัวตาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะให้มันมีความคมชัดมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ โดยตรงเนี้ยมันจะมีช่องขาวๆนะทุกคนก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการเติมตรงนั้นเข้าไปนะ แล้วก็วาดออกมาจากหัวนะคะนิดเดียว แค่นี้นะทุกคนทำไปสองข้างต่อไปเราจะมาทำการเก็บรายละเอียดในช่วงหน้าของเรากันแล้วนะคะเริ่มจากการที่เราเก็บตัวคอนซีลเลอร์ใต้ตาของเราก่อนเลยเนาะแล้วก็จะใช้เป็นราการนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะในการ ปิดนั่นเองนะคะ <laughs> นึกนึกคำนึกคำอยู่พอดีแบบเริ่มรีบแล้วต้องเริ่มรีบแล้วเพราะว่า ใกล้ถึงเวลาแล้ว เราก็จะว้าว อันนี้นะคะ มันก็จะเป็นตรงนี้นะทุกคนเราจะเรียกว่าไงดี หัวสามเหลี่ยมคว่ำหรออืมแล้วตรงนี้นะคะตาลก็จะ ปัดขึ้น นี่นะตัวรอยต่างๆแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะในการปิดปิดไปนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็รอเซตตัวนิดนึงนะคะหลังจากเซตตัวเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ใช้ตัว ฟองน้ำหรือว่าจะใช้เป็นตัวแปรงอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนในการ ค่อยๆเบลนออกนะคะ นี่นะคะ โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะในการแทบๆนั่นเองนะ นี่ คือแบบรอยมันหายไปแบบพอตัวเลยอะทุกคน ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบให้หน้ามันดูหนาตึบอะไรเงี้ยแค่นี้เสร็จได้เลยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบแค่นี้ก็แบบผิวธรรมชาติธรรมใจมาก เนี้ยต่อไปนะคะตาลก็จะทำการเขียนคิ้วนั่นเอง โอ้ยเขียนคิ้วนะคะเราจะใช้เป็นสีโทนแบบ น้ำตาลอ่อนๆนะคะในการวาดเนาะแล้วก็วาดไปตาม เส้นเลยนะคะโดยวาดโค้งไปก่อนนะ อย่างตานะคะก็จะมีการสักคิ้วเนาะมันก็จะมีโครงอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการวาดมันก็จะง่ายขึ้นหน่อยนั่นเองนะแต่ถ้าใครยังไม่ได้วาดนะทุกคนก็ตรงปลายหางนะคะก็ให้มันมีความโค้งนิดนึงนะทุกคนแล้วก็เราก็ทำการเติมนะคะลงไปลงปลายหางให้มันมีความเข้มนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นบางจุดนะคะของคอนซีลเลอร์ที่เรายังไม่ได้มีการ เกลี่ยอะไรอย่างนี้นะทุกคนเพราะว่าเราจะทำการเซตน้องให้มันอยู่กับที่ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทำการเกลี่ยลงนั่นเองนะคะให้มันแบบ เหมือน เข้ากับผิวได้มากขึ้นนะทุกคน นี่ ทำการปัดเรียบร้อยต่อไปมาคาร่าคิ้วนะคะจะค่อยๆปัดไปนะคะอย่างตาเนี่ยขนคิ้วไม่ค่อยมีเนาะ ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะเลยปัดตรงหัวเนี่ยให้มีความตั้งขึ้นนิดนึง เราจะมาลงแก้มกันนะคะโดยแก้มเนี่ยตาลจะใช้เป็นสองตัวนี้นะคะเป็นของราการนั่นเองนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์สามมาผสมกันนะ ก็ ให้เพื่อนๆนะคะทำการแทบๆลงไปนะคะที่หน้าเลย นะเราจะใช้เป็นตัว ดับเบิลยู นะคะก็ให้เพื่อนๆปาดนะคะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ นะคะ ลงไป ปึ๊บปึ๊บ แล้วค่อยตามด้วยเบอร์ศูนย์สามนะคะ เบอร์ศูนย์สามเนี่ยสีจะมีความตุ่นๆหน่อยนั่นเองนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆทำการแท็บลงไปนะที่แก้มนะ ใช้เป็นนิ้วของเราไปเลยนะคะจะได้แบบ เหมือนมีอุณหภูมิที่นิ้วช่วยด้วยอะไรด้วยนะคะ ว่าเบนๆให้อยู่แถวแถวแก้มที่เราทาไปนะทุกคน ไม่ให้เกินไปมากกว่านั้นนะคะนะคะเราก็จะเพิ่มของนาลีเข้าไปนั่นเองนะ รอบนี้เราจะใช้เป็นของโจวิน่านั่นเองนะ เราจะใช้ตัว shading นะคะเป็นสีน้ำตาลเทาๆนั่นเองนะทุกคน ตรงสันดั้งนะคะตาลก็จะทำการวาดเป็นตัว C นะคะแต่ว่าจะวาดถึงแค่ตรงหัวตาเท่านั้นนะทุกคนไม่ได้วาดไปมากกว่านั้นนะคะ งัดงัดไป ก็จะเป็นสันประมาณนี้นะทุกคนแล้วคราวนี้ตรงปลายนะคะเราก็จะวาดลงมาอย่างนี้ ตรงๆลงมาเลยนะ แล้วก็เก็บตรงปลายนะคะ งัดขึ้นไป ทำให้มันเป็นสันขึ้นนะทุกคน แล้วก็วาดตรงหัวตาเข้าไปนะคะเป็นตัวตี ที่ชิดกับหัวตาของเรานะคะ ให้เป็นขาวเนาะ นี่ ทำให้มันโทนอัพ ปั๊บปั๊บปั๊บเข้ามา ต่อไปนะคะเราก็จะทำการใช้ตัวไฮไลท์นั่นเองนะคะในการ shading ดั้งของเราให้มันพุ่งนั่นเองนะเราก็จะทำที่ปลายนะคะ ปัดแบบนี้ นี่แล้วก็ตรงสันนะ ปัดตรงมาปึ๊บแล้วก็ค่อยปัด เราจะผสมตัวแป้งขาวเฉยๆธรรมดากับ shimmer ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงไปข้างใน มันจะอยู่ใต้บริเวณที่เราทำ dolly eye ไว้นะทุกคนดู แล้วเราก็เติมตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะคะเหมือนเติมฟิลเลอร์ให้หน้านะ เก็บเก็บเก็บไปโอเคจากนั้นนะคะตาลก็จะเติมแก้มเข้าไปอีกนิดนึงนะทุกคนเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าพอแบบ ไปเรื่อยๆสีมันก็แบบพอดีกับหน้าพอดีกับ ตัวแป้งเนาะมันก็มีการกลืนกลืนเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมนิดนึงนะคะ ไม่เยอะมากนะ ปัดไป แล้วก็พยายามให้เหลือตรงช่วง ใต้ตาเพิ่มนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราจะต้องเติมตรงนั้นใหม่อีกรอบนะทุกคน <laughs> โอเค นะคะเราก็จะทำการเติมกระนะของลากาแล้วกันจะได้ง่ายเนาะขี้เกียจหาแล้ว แต้มๆไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนสุดท้ายของเราก็จะเป็นการทาลิปนะทุกคนเราใช้เป็นตัวนี้นะคะ โฟร์ ยู ทู สองอันเลยนะ ซึ่งอันแรกนะคะเราก็ทาทับไปก่อน ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็นี่ เรียบร้อยค่ะนี่ก็จะเป็น finish look ของเรานะคะก็เดี๋ยวไปรอดูเลยนะว่า จบแล้วจะเป็นยังไงไปรอกันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็นี่ก็จะเป็น finish look ของเราเองโอเค เป็นไงบ้าง finish look เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปต่อนะคะเดี๋ยวให้แบบ เพื่อนๆรอดูรูปแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเก็บรูปมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่าแต่งรูปประมาณนี้ไปถ่ายรูปได้ feel ประมาณไหนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Nasty. Is somebody gonna match my freak? Is somebody